เดี๋ยวปอให้แคปฮานอย วันนี้วันที่สิบแปดเนาะ อ่ะพร้อม รัฐบาลเดี๋ยวปอจะปล่อย ใครที่ยังไม่ได้จิ้มลิงก์เด้ออยากเล่นกับบ้านนี้นะเขาให้ฟรีห้าสิบบาทอยากเล่นกับบ้านนี้แม่จิ้มเลย เออ จ่ายจริงนะแม่นะ จ่ายจริงจ่ายชัวร์เด้อ จ่ายจริงจ่ายชัวร์ให้ฟรีห้าสิบบาทใครเล่นกับบ้านนี้นะจิ้มลิงก์เลยจ้ะมั่นใจปลอดภัย ไม่โกง อืมอ่ะเดี๋ยวปอปล่อยฮานอยก่อนตัวที่ปอขีดเส้นใต้คือตัวที่ปอให้เน้นนะ แคปหน้าจอแล้วพิมพ์เลขเก้าให้ปอหน่อย แคปหน้าจอแล้วกดเลขเก้าให้ปอหน่อยจ้าสำหรับฮานอย สามแปดจะ เหมือนบอลก่อนไม่ออกแปดสามแล้วมาออก สามแปดเออเออเออเพราะว่ามันไม่น่าไม่ไม่น่ามาอีกจ้ะสามแปดนะ เออไม่น่ามาอีก แคปหน้าจอแล้วกดเก้าให้ปอหน่อยเดี๋ยวรอแคปรัฐบาลนะเดี๋ยวรอแคปรัฐบาลนะแม่นะวะเมื่อวานนี้ให้ห้ากับเก้าวันนี้ให้เก้ากับห้า อืมวันนี้เด่นที่เก้านะเมื่อวานเด่นที่ห้า มันพ่อกับเทิร์นแล้ว <laughs> เออ อ่ะ กดเก้าให้ปอหน่อยนะเน้นนอยไหนทุกคนรู้อยู่แล้วนะเน้นนอยไหนทุกคนรู้อยู่แล้ว เน้นนอยไหนทุกคนรู้อยู่แล้วนะ รอแคปรัฐบาลกดเลขสามขึ้นมาจ้า สิ้นปีแล้วออก ออกไข่ศูนย์ศูนย์ <laughs> ไม่ต้องกลับค่ะ อืม ออกไปเลยค่ะเนาะรอรอรัฐบาลกดสามขึ้นมาจ้า รอรัฐบาลกดสามขึ้นมา รอรัฐบาลกดสามขึ้นมาแม่ รัฐบาลปล่อยแล้วนะเลขตัวนี้ใครเร็วใครได้ปอบอกแล้วว่าใครเร็วใครได้อย่าว่ามันอั้นอย่าว่ามันนู่นนี่นั่นนะ ปอว่าใครเร็วใครได้ เหมือนผู้ชายนั่นแหละใครเร็วใครได้ใครเงินเยอะก็ได้ อ๋อ ใครมีค่าเทอมเยอะก็ได้ไป กระเทยไลฟ์สดวสานจนว่า ผู้ชายทั้งบ้านทั้งรถ อืมรอรัฐบาลกดเลขสามขึ้นมานะแม่นะ รอรัฐบาลกดเลขสามขึ้นมาจ้า อืม รอรัฐบาลกดเลขสามขึ้นมาปอปล่อยแล้วนะแม่นะ วันนี้รัฐบาลปอให้ฟันที่เก้า งวดนี้เด้อ งวดนี้รัฐบาลปอให้ฟันที่เก้านะแม่นะ รัฐบาลปอให้ฟันที่เก้า สามสิบธันวานะ ฟันที่เก้าเล่นไปเลยคือเก้าแปด อย่าพูดแบบนี้นะคะน้องปอเดี๋ยวเรื่อง อ๋อจ้าได้จ้าได้จ้าขอบคุณค่ะคุณอ้อยทิพย์ขอบคุณค่ะ น้อยเฉพาะกิจหรอ เออแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำแล้วกดแล้วพิมพ์เลขเก้าแปดมาให้ปอหน่อย เลขตัวนี้นะอั้นตลอดปีนะอั้นตลอดชาตินี้เลยนะทุกคน เลขตัวนี้ใครเร็วใครได้ปอบอกเลย เออเลขตัวนี้เนี่ยใครเร็วใครได้ปอบอกเลย อืมแคปหน้าจอแล้วพิมพ์เลขเก้าแปดให้ปอหน่อยงวดนี้ของปอเด่นที่เก้านะทุกคน เลขงวดนี้ของปอเด่นที่เก้าเด้อ แคปหน้าจอแล้วพิมพ์เลขเก้าแปดให้ปอหน่อย อย่าลืมจิ้มลิงก์ให้ปอด้วยนะแม่ มากหลายเก้าแปดละสันจ้ะ ซื้อล็อตไว้เลยนะแม่นะ เออซื้อล็อตไว้เลยจ้า ปล่อยแล้วนะถือว่าปล่อยแล้วนะใครเห็นก็เห็นเด้อใครไม่เห็นก็ ใครไม่เห็นก็มันแล้วแต่ดวง เออ ใครไม่เห็นก็แล้วแต่ดวงแม่เด้อ อืมซื้อไว้โลดถือบ่ถือกระสร้าง เออ ถ้ามันออกมากะ ถ้ามันออกมาเฮาก็ได้ถ้ามันบ่ออกเฮาก็บ่ได้แค่นั้นเอง ชอบค่ะเลขสวยค่ะงวดนี้ปอได้เก้ามานะแม่นะ อืม งวดนี้ปอได้เก้ามา เดี๋ยวรอเลขสามตัวน่าจะปล่อยวันที่ยี่สิบห้านู่นแหละ งวดนี้ขอปล่อยแบบ ประมาณนี้แหละ อืม ใครยังไม่ได้จิ้มริงแม่จิ้มริงให้ปอหน่อยนะจ๊ะแม่ เออใครเร็วใครได้นะงวดงวดนี้นะ เออเพราะว่าเลขเก้าแปดเนาะมันอันตลอดปีหนึ่งอยู่แล้ว เออมันอาจจะจ่ายเราครึ่งหนึ่งหรือเปล่า นอยนอยมีจ้านอยมีใครยังไม่ได้แคปนอยบอกปอนะ วันนี้นอยเด่นที่เก้า รองที่ห้า อืม เด่นที่เก้ารองที่ห้าเหมือนเดิมเป๊ะ ชอบแม่ซื้อเลยไม่ชอบแม่ผ่านเลยค่ะเก้าแปดแปดหกด้วยใช่ไหมหกแปดใช่ไหมอ่ะแล้วแต่แม่ชอบเลยจ้ะ อ่ะเดี๋ยวปอจะลงไลฟ์แล้วนะแม่ เดี๋ยวปอจะลงไลฟ์แล้วเด้อ ปอถือว่าเราปล่อยกันหมดแล้วใครไม่ทันฮานอยเดี๋ยวปอโพสให้หน้าเพจนะเดี๋ยวปอโพสให้หน้าเพจเด้อใครยังไม่ได้นะเดี๋ยวปอโพสให้หน้าเพจเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวปอโพสให้หน้าเพจนะแม่นะ อืมขอบคุณจ้าขอบคุณรวยๆเฮงๆจ้า อืม รวยๆเฮงๆจ้า ยังจ้ะอ่ะใครไม่ทันเดี๋ยวรอติดตามหน้าเพจนะเดี๋ยวปอโพสให้อีกหนึ่งรอบจ้ะวันนี้ไปแล้วนะทุกคนขอให้ทุกคน โชค